สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ ก็มาพบกันกับแนวทางหวยไทยนะคะ วันนี้หวยไทยสามตัวหางเดียวเนาะ ก็ว่าจะไม่ลงแล้วก็กลัวมันแตกนะคะ ก็เลยลองลงให้ดูค่ะ เป็นแนวทางเนาะ แนวทางมาดูไว้เป็นแนวทางกันเฉยๆก็ได้ค่ะ ก็ เอามาลงให้ดูค่ะ เอามาลงให้ดูนะคะ สูตรนี้ ก็ลองดูอีกสักงวดค่ะว่านางจะเป็นยังไงนะคะ จะไปต่อได้ไหมนะคะ สูตรสามตัวหางเดียวเลยค่ะ แอดก็เอามาลงให้ดูค่ะ เป็นแนวทางเฉยๆเนาะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ลองเอาไปวิเคราะห์เอาไปพิจารณากันดูค่ะ เผื่อตรงกับเลขที่ชอบนะคะ ก็ตั้งแต่ลงมาสามงวดยังไม่เข้าเลยนะคะ ก็ลองดูอีกสักงวดค่ะ อันนี้ที่ให้ดูย้อนหลังเนาะ ให้ดูย้อนหลังนี่แม่นจริงๆค่ะ พอเอาลง แอดรู้สึกว่าแอดจะลงไปสามงวดค่ะ ลงคลิปไปสามงวดนะคะ ยังไม่แตกเลยค่ะ สองตัวก็ไม่แตก ก็ งวดก่อนก็สี่แปดไปอยู่หน้าเนาะ ก็ไม่ใช่ละค่ะ เพราะมันออกสี่แปดสี่แปดอะไรสักอย่างนี่แหละหกหกเก้าค่ะ หวยมีอยู่แค่หกตัวนะคะ หนึ่งสอง สามสี่ตัวเองมั้ง แปดสี่แปดนี่แหละค่ะ แปดสี่แปดหกหกเก้า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็มาดูกันค่ะ ของงวดของวันที่สิบหก ตุลาคมหกห้านะคะ เลขหางเดียวเลยแอดให้ไปที่ศูนย์เก้าสี่ค่ะ สามตัวนะคะ สามตัวหางเดียวนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้เลย ศูนย์เก้าสี่ นี่นะคะ ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าสี่ ค่ะ ก็ลองเอาไป พิจารณากันดูค่ะ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะคะ หางเดียวนะ สองตัวยังฟันยากเลยว่า ลิอาจฟันสามตัวนะคะ ก็ลองดูค่ะ ก็ ตัดถ้าตัดเล่นนะคะก็จะได้เป็นศูนย์เก้า เก้าสี่ ศูนย์สี่ค่ะ ไม่ชนเลขดับนะคะเลขดับมีสองเจ็ดห้านะคะเลขดับมีสองเจ็ดห้านะคะศูนย์ก็ไปชนกันกับสูตรที่สอง สูตรที่สองแล้วก็สูตรเม็ดเดียวค่ะ เอาละก็ลองเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะเผื่องวดนี้นางปังนะคะ หรือว่าลองเอาไปเทียบกับในตารางดูก็ได้ค่ะ ใครเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูสถิติที่ผ่านมาเลยค่ะ เริ่มลงคลิปจริงก็เนี่ยค่ะงวด งวดสามสามสอง เจ็ดศูนย์สาม หกหกเก้ายังไม่เข้าเลยค่ะทุกคนก็มารับชมรับฟังเป็นแนวทางก่อนเนาะ แอดก็ลงให้รับชมรับฟังค่ะ ก็กลัวพองวดนี้ไม่ลงแล้วแบบ แตกมาทำไงอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้ ก็ตัดสินใจลงค่ะให้ เอฟ ซี พิจารณากันเอาเนาะ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านค่ะ เอามาแบ่งปันกันค่ะ ดู งวดที่แอดทำนะคะ ให้ไปห้าศูนย์ห้าใช่ไหมคะหวยออกสี่ศูนย์ห้าให้ไปเจ็ดเก้าสี่หวยออกห้าเก้าสี่ งวดนี้นี่ให้ไปสามห้าแปดค่ะหวยออกห้าแปดสามนะคะ แล้วพอลองลงงวดนี้งวดแรกนะคะให้ไปสองแปดหกมาแต่สองตัวเดียวเลยค่ะ ออกสามสามสองนะคะให้ไปเจ็ดสองเจ็ดออกเจ็ดศูนย์สาม ให้ไปสี่แปดเจ็ดออกหกหกเก้าค่ะเป็นเลขดับไปเลยค่ะสี่แปดเจ็ดนะคะงวดที่ผ่านมา สามตัวหางเดียวค่ะลองลองอีกสักงวดค่ะ ก็ลงอยู่นี่แหละค่ะเผื่อมีงวดไหนถูกค่ะก็ให้ เอฟ ซี ตัดสินใจกันเอาเนาะ เข้ามารับชมรับฟังกันเป็นแนวทางค่ะ แอดก็ลงให้ดูเป็นแนวทางนะคะ สวยเด้ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ เก้าสี่ก็เคยออกไปแล้วเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ ส่วนศูนย์ชนไปสองสูตรแล้วนะคะ หรือศูนย์ยังจะอยู่อีกนะคะ ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะทุกคน ก็หางเดียวนะ คิดอะไรมากถูกก็ถูกค่ะ ถ้าใครชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่าน แอดก็ติดไว้ค่ะ เผื่อฟุกมาเหมือนงวดนี้ค่ะ มันเป็นแค่สูตรเนาะ การคำนวณการคาดเดานั่นแหละค่ะ ขนาดงวดนี้ยังโหตั้งสามตัวนะคะทุกคน สี่แปดเจ็ดนี่เป็นเลขดับไปเลยค่ะ มาออกหกหกเก้าค่ะ มีหลายสูตรก็เลือกรับชมรับฟังเลยค่ะ แอดก็ลงให้เป็นแนวทางนะคะ ใครชอบสูตรไหนถูกใจสูตรไหนเผื่อดวงเฮงดวงปังเนาะ แอดก็ทำตามสูตรนะคะ ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นแค่การคาดเดา เป็นแค่ เดาค่ะ ความน่าจะเป็นของมันค่ะ ออกมาตามสูตรแบบนี้นะคะ ก็เอาลงให้ดูแบบนี้ค่ะ วันที่สิบแล้วนะคะ แป๊บเดียว จะวันที่สิบหกแล้วนะคะ หวยจะออกแล้วค่ะทุกคน ก็ขอให้รวย ขอให้เฮง ขอให้ปังกันนะคะ ใคร ลองเอาไปจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลดูก็ได้ค่ะ เผื่อได้เลขท้ายเลขหน้าเลขหลังเนาะ แอดก็จะไปหาจับไว้อยู่ค่ะ ยังไม่ได้สักใบเลยค่ะ งวดนี้ ยังไม่ได้จิ้มที่ไหนเลยค่ะ ก็ให้ดูนะคะ ใครถนัดแคปก็แคป ใครถนัดจดก็จดไว้ค่ะ ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ เอาไปเป็นแนวทางกันดูนะคะ แอดก็พูดให้มันครบสิบนาทีนี่แหละค่ะ ตามกฎของ YouTube นะคะ กฎของเขา เขามีชั่วโมงอะไรนี่แหละค่ะ ชั่วโมง ชั่วโมงการดูอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้เฮงจะได้ปังจะได้รวยไปด้วยกันนะคะ จะได้รวยๆยกช่องไปเลยนะคะ ใครเฮงใครปังใครมีเด็ดๆก็แบ่งปันแอดได้ค่ะ สามตัวแอดชอบค่ะจิ้มรัวเลยค่ะ จิ้มไม่หมดเดแอด กระดาษ เอ สี่ ยังไม่พอค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า